โอเคครับผมก็จะมาตอบเมนต์นี้นะ ว่าถ้าเซิร์ฟหาไงถ้าว่ายน้ำนะก็วิธีหาวิธีแรกคือชนะ ยิมน้ำนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ก็อาจจะต้อง ชนะยิมอะไรวะ น่าจะยิมที่7นะใช่ต้องชนะยิม7นะแล้วก็มันจะให้ตอนที่หลังจากคุณชนะยิม7ปุ๊บมันจะพา คุณมานี่ เอ้ยไม่ใช่สิคุณต้องหลังจากคุณชนะยิม7ปุ๊บคุณต้องมาที่นี่เองแล้วก็มันจะมีพวก ผู้หญิงกับไอ้หนุ่มคนนึงรออยู่แถวนี้นะเขาก็จะให้ท่าเซิร์ฟเรามานะเพื่อให้ไป ยิม8เอาล่ะผมจะมาสอนผ่านแชมเปี้ยนแล้วก็ไอ้พวกจตุรเทพนะมันง่ายมากเลยนะใช้แค่3ตัว4ตัวก็ได้นะก็ตัวแรกที่ผมจะใช้นะเป็นตัวหลักเลยเป็น key สำคัญเลย ก็คือไอ้ ตัวอะไรไม่รู้อะผมขอเรียกว่าตัวกระโปรงนกแล้วกันคือตัวเนี้ยผมเอามาใช้เพราะว่าผมจะใช้ท่า trick นะ เนี่ยท่าที่ผมเรียนมาก็อันเนี้ยตัวหลักก็คือใช้แต่ท่า trick เลยก็การอัพก็มีแบบนี้นะ ผมจะเน้นอัพเป็นเลือดแล้วก็ spell เอ้ย speed attack นะแล้วก็เอ้ย special attack แล้วก็ speed นะอัพประมาณนี้อัพตามผมได้เลยนะส่วนไอ้พวก ค่า IV จะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้แต่ผมจะอัพ EV ประมาณนี้ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า EV IV คืออะไรผมจะทำสอนทีหลังนะแล้วก็นี่คือของที่เราสำคัญเหมือนกันต้องใช้ไอเทมนะ Choice Scarf มาเดี๋ยวผมก็จะสอนหาอีกทีหนึ่งอันนี้ ability Shadow Tag วิธีที่จะได้เนี่ยมันก็ต้องใช้Ability Pack ได้จากไอเนี่ย อะไรนะ อันนี้ร้านค้าเนี่ยว่ะ ได้จากแบบ Battle Colosseum เราก็ต้องไปซื้อนะ ซื้อมาใส่ให้ไอเนี่ย โอเคอันนี้ตัวแรกนะต่อไปก็ตัวที่2อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะเอามาจัดการกับแค่ส่วนเดียวเลยชินินจา ตัวนี้ ก็อัพตามผมได้เลยส่วนใหญ่เราจะเน้นอัพเป็น Attack กับ Speed นะ ก็ของที่เราใส่จะเป็น Focus Sash นะการตายแล้วก็ในนี้ก็พระเอกเหมือนกันนะเลกุซ่าไม่จำเป็นต้องเป็น shiny แบบผมก็ได้แต่ว่า ถ้าชอบความเท่ก็ shiny ใช่ ก็อัพตามผมเหมือนกันนะ Attack นู่นนี่นั่นโอเค ก็ ของที่ผมใช้จะเป็น King Lock นะ โอเคตัวแรกที่ผมให้สู้นะครับคือไอตัวน้ำแข็งนะก็เปิดมาเธอแรกให้เราใช้ไอตัวกระโปรงกด trick ใส่ตัวจิ้งจอกนะแล้วก็ให้ใช้ ชีนินจากดซอสเดนให้กดครบ3ครั้งหลังจากนั้นแล้วพอถึงตาที่2แล้ว ให้เรากด trick ใส่ไอ iron ไอนกฝั่งซ้ายนะเสร็จแล้ว นกเราอาจจะตายแล้วก็ให้เอาตัวไหนก็ได้นะมารับ damage แทน หลังจากนั้นเราอาจจะได้โจมตีได้ทีหนึ่งแล้วก็ ค่อย ให้การ์ดอนออกมาแทน แล้วก็ให้การ์ดอนกด Eruption แต่ถ้าพอถึงตอนที่ฆ่าหนึ่งตัวแล้วชินินจาจะ buff ถึง3ครั้งพอดี แล้วก็จะกลายเป็น ตัวแบกทันที แต่ถ้าสมมุติว่า การ์ดอนตายแล้วก็ให้เอาเลโกซ่าออกมาแทนนะ จะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่ ก็เน้นตีแต่ตัวฝั่งซ้ายนะครับ ก็ตีตัวฝั่งซ้ายไปเรื่อยจนกว่าจะหมด แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราสามารถจัดการไอ้ม้าเนี่ยได้เนี่ยก็รีบจัดการนะ เพราะว่าม้าเป็นตัวน่ารำคาญ ถ้าเราฆ่ามันได้แล้วก็ชนะ ก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าไอ้นี่มันแบก ทีนินจาแบก แล้วก็หลังจากที่ผ่านแล้วก็อย่าลืม ไอ้นี่ด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะกด re skill ให้ด้วย re skill แล้วก็รีเลือดนู่นนี่นั่นด้วย เพราะว่าเราต้องไปสู้ที่ต่อเราต้องไปสู้กับตัวอื่นด้วย นี่แหละ โอเค พอเรามาถึงนะผมจะใช้แค่การ์ดอนตัวเดียวนะ การ์ดอนมันขี้โกงนะ เจอนี่เลย ผมใช้แต่ Eruption นะ แค่ Eruption ท่าเดียวก็เอาอยู่ทุกตัวนะ ก็ชิวๆนะ ไม่ต้องคิดเยอะ โอเคฮะตอนนี้อยู่ที่ตัว fairy นะ อันนี้ก็สูตรเดิมนะครับ ผมใช้ trick นะ ให้มันโจมตีผมไม่ได้นะ โอเค หลังจากที่เราใช้ trick เสร็จเราก็จะเตรียมเปลี่ยนนะ รอแป๊บ โอเค เราจะเปลี่ยนเป็นเลโกซ่าเลยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวแบกนะ ตัวแบกสำคัญมากๆ โอเค หลังจากเอาเลโคซ่าลงมาเนาะ เราก็จะกด Mega แล้วก็กด Dragon Dance นะ กดให้ครบ6ครั้งนะ ย้ำนะต้อง6ครั้งนะ เพราะว่ามันจะ buff damage แรงสูงสุดแบบแรงมากๆ แรงแบบ ขี้แตกขี้แตนแบบระเบิดทุกตัวที่อยู่ที่นี่ ก็ผมจะกด buff ไปเรื่อยนะจนกว่าจะครบ6ครั้ง หลังจากครบ6ครั้งแล้วผมก็จะเตรียมถล่มพวกมันเลยนะ ผมจะใช้Dragon Essence นะ เราจะใช้ Dragon Essence หรือจะเป็นไอ้ Earthquake ก็ได้นะแล้วแต่เลย หรือใช้ Surf ก็ได้ โอเคก็เราอยู่ที่แชมป์เอ้ยจตุรเทพคนสุดท้ายนะจตุรเทพต่อสู้นะแล้วก็สูตรเดิมนะกดทริก โอเคหลังจากเรากดทริกเสร็จปุ๊บก็เอาเลโคซ่ามาลงนะ หลังจากเราได้เลโคซ่ามาเราก็จะกด Dragon Dance นะให้สัก6ทีเหมือนเดิม ก็หลังจากที่เรา Dragon Dance ครบ 6 ครั้งก็ยาวๆนะ ก็โจมตียาวๆเลย Dragon Ascent นะ ง่ายๆเลยนะ เฮ้ย นั่นไงเก้าอี้ มีเก้าอี้โผล่มานะ โอเคก็ตอนนี้เรามาถึงแชมเปี้ยนนะ ก็เราใช้เหมือนเดิมนะเลือกกดที่ก่อนเพื่อให้มันตีเราไม่ได้นะ โอเค หลังจากที่เรากดทริกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาถึงเทือนแล้วเราก็จะเปลี่ยนเอาเดโคซ่ามาลงแทน โอเค พอเรโคซ่าลงเราก็จะเตรียมกดDragon Dance สัก6ครั้งไม่ก็4ครั้งก็ได้แล้วแต่ แต่เราจะกดแค่4ครั้งก็ต่อเมื่อฝั่งนั้นมันเปลี่ยนตัวมานะ เราก็จะพยายามให้มันได้4ครั้งแล้วก็ค่อยโจมตี แต่อันนี้ถ้ามันไม่เปลี่ยนเราก็จะกดจนกว่ามันจะ6ครั้ง โอเคหลังจากที่เรากดครบ6แล้วก็เราก็จะตีเหมือนการสู้กับจตุรเทพเลยแค่ไม่ต่างกันเลย ก็ใช่ครับ Dragon Essence ก็มาถึงแชมป์ตัวที่2นะเราก็จะใช้แบบเดิมที่เราทำมาจากไม่ว่าจะเป็นจตุรเทพหรือจะเป็นแชมป์ตัวแรกนะเราจะใช้ทริค โอเคหลังจากเราใช้ทริคเสร็จเราก็จะเอาเลโกซ่าออกมาหลังจากที่เลโกซ่าของเราออกมาแล้วก็เราก็จะใช้ buff นะหรือ Dragon Dance ให้มันครบ6ครั้งเพื่อเพิ่มความแรงสุดให้กับเลโกซ่า แต่ว่าในกรณีที่เรา buff ให้เลโกซ่าอยู่ประมาณ3ครั้งแล้ว แชมเปี้ยนเอา <laughs> นั่นแหละครับแชมเปี้ยนเอาหมาดาบออกมาปุ๊บ ก็ตอนนั้นเราจะ buff ได้ประมาณ3ครั้งพอดี แต่ผมแนะนำให้ buff เพิ่มอีกครั้งให้เป็น4เนี่ย ตอนนี้จะออกมานะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรา buff จนมันเป็น4ครั้งแล้วก็เราจะยังไม่โดนตีนะ เพราะว่าตอนที่เรา buff ครั้งที่4คือหมามันก็จะ buff ตัวเองเหมือนกันนะ เราก็พอถึงอีก turn นึงปุ๊บเราก็ตีมันนะ แค่นั้นแหละ ก็โอเค ตอนนี้เราเจออะไรก็สร้างเหมือนกันนะ เราก็ใช้ Extreme Speed ไปเลย เพราะว่าฝั่งนั้นก็ใช้ Extreme Speed เหมือนกัน แต่เราจะใช้ก่อนมันนะ โอเค ตอนนี้ถึงปัญหาใหญ่สุดละ ไออาซิวุธ โอเค ตอนนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าผมจะเอามันอยู่ไหม แต่ผมเชื่อมั่นใน Extreme Speed กันไปเลย เกือบอยู่ โอเค ผมตายนะ ถึงเราจะเสียเลโกซ่าไป แต่ว่าเรามีไอสิ่งนี้อยู่ ไอ้นี่เลย กาดอน การดอนมันทนได้หนึ่งที เอ้ยทนได้ประมาณ3ที2ทีนะ คิดว่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ถ้าเลือดมันเหลือน้อยขนาดนี้ผมจะใช้ไอ ชื่ออะไรวะ Eclipsion โอเค Eruption โทษครับผมอ่านผิดนี่นะมันใช้ตีสปีดจะแต่มันตีเราไม่เข้านะ ก็เข้าแหละ แล้วก็ เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ผมก็ผ่านแชมเปี้ยนแล้วนะ <laughs> ก็ไปหาใช้กันได้นะครับ ไอทีมที่ผมใช้ ก็หลักๆมี3ตัวที่เป็นพระเอกนะ มี ไอ้นกอะไรสักอย่างหนึ่งกับเลโกซ่า แล้วก็ ชีนันจา แล้วก็ อาจจะมีการ์ดอนด้วยก็ได้ เอ้ยใช่ ต้องมีการ์ดอนด้วย จริงๆก็4ตัวนะฮะ พวกนี้หาง่ายนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกสอนหาพวกนู่นนี่นั่นนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก อะไร ผมก็ลืมกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสอนหาทีหลังนะ โอเคก็ผมจะไม่สามารถผ่านแชมเปี้ยนนะ ถ้าไม่มีพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้นะ พิท โอเค ผมจะคืนตัวเขานะ ผมขอคืนตัวเขากัน ก็เขาเป็นคนที่สอน เขาเป็นคนที่บอกวิธีผ่านนะ แล้วก็ให้ผมยืมตัวนะ ต้องขอบคุณ ก็ผมขอบใจเขามากเลย นะจ๊ะ ก็ผมจะคืนของก่อนนะ เพราะว่าผมยืมตัว <laughs> เดี๋ยวผมจะทำสอนหาพวกเลโกซ่ากับไอ้พวกนี้นะ ไอ้นี่ ไอ้พวกแมงสาบตัวเนี้ย ผมจะทำสอนหานะ โอเค ก็ผมจะมาสอนหาพวกไอเทม แล้วก็ตัวที่ผมใช้นะ ก็ผมจะสอนหาไอเทมก่อนนะ อันแรกก็จะเป็น Choice Scarf กับ Ability Pad นะ หาง่ายมาก มาที่Battle เนี่ย มาที่ Battle Colosseum นะ แล้วก็ มาหาตัวนี้ นี่นะ Choice Scarf นะ 100 BP นะ แล้วก็ไอ Ability Pad นะ นี่นะ Ability Pad 150 ก็ถ้าสงสัยว่าค่า BP หาไงก็ ถ้าเราอยากได้ค่า BP เราก็ต้องสู้กับคนอื่นนะ มาที่ Battle Colosseum เราต้องสู้กับคนอื่น เราต้องชนะนะถึงเราจะได้ แล้วก็มาท้าสู้เขาอย่างนี้ นะ ต่อมาผมก็จะสอนหาชินันจานะ ก็อย่างแรกคือเราต้องเตรียมช่องว่างไว้สัก2ช่อง หรือ3ช่องก็ได้แล้วแต่ตามสะดวกแล้วก็ ในกระเป๋าเราต้องมีโปเกบอลมากกว่า1โอเค ให้เราไปที่ไหนเนาะ ที่ยิมสายฟ้านะ ไปถนน3โอ้ยโค้ด โอเค ก็พอเรามาถึงแล้วก็ให้เราเดินไปทางนี้นะ อย่างแรกเราต้องจับไอ มันชื่ออะไรปะ ผมดูชื่อมันเหมือนกัน เดี๋ยวเป็นว่าเราต้องจับไอแมงมุมแล้วกันนะ แล้วมันอยู่แถวนี้แล้วก็โอเค ตอนนี้ผมได้ไอนินคาดามแล้วนะ ก็เป็นตัวที่เราใช้หาชีนินจานะ โอ้โห ชื่อแม่งจำยากใช่ไหม โอเค ก็เงื่อนไขก็เราต้องให้ นินคาดามันเวล20นะ ก็ผมจะใช้ โอ้โห โอ้อับจนอับปีจัด โอเค แล้วก็กดเลย แล้วก็ในกระเป๋าเราก็น่าจะมีชีนินจานะ ได้ไงใช่จริงเลยเนี่ยเราจะมีชีนินจาละ